10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
นายยศกรสายมั่น ดำรงตำแหน่งรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองบริหารงานบุคคล ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2562 จนถึงปัจจุบัน และนิติกรชำนาญการพิเศษ สังกัดกองบริหารงานบุคคล เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2522 รวมอายุราชการ 41 ปี 1 เดือน 10 วัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์กังวาน นาคสุภรังสี อาจารย์ประจำสาขาวิชา เทคโนโลยีอุตสาหการ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2529 รวมอายุราชการ 33 ปี 9 เดือน 5 วัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปิติพร จูปราง ดำรงตำแหน่ง หัวหน้าหลักสูตร เทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจ ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2558 และอาจารย์ประจำสาขาวิชา ระบบสารสนเทศ คณะบริหารธุรกิจ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2528 รวมอายุราชการ 35 ปี 2 เดือน 26 วัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์ ภูลน้อย ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสาขาวิชา การประเมินราคาทรัพย์สิน ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2558 และอาจารย์ประจำสาขาวิชาการประเมินราคาทรัพย์สิน คณะบริหารธุรกิจ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2526 รวมอายุราชการ 37 ปี 2 เดือน 26 วัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยมิตร แสวงมงคล ดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาควิชา เทคโนโลยีสื่อสารและอุตสาหกรรม ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2560 และอาจารย์ประจำสาขาวิชา ออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2528 รวมอายุราชการ 35 ปี 4 เดือน 7 วัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวิต อินทรพันธ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชา ชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2524 รวมอายุราชการ 38 ปี 9 เดือน 9 วัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชพลสมนึก อาจารย์ประจำสาขาวิชา ภาษาตะวันตก คณะศิลปศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2526 รวมอายุราชการ 36 ปี 9 เดือน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลีชัย ปัญญาวงงาม ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยคณบดีคณะศิลปศาสตร์ ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2561 และอาจารย์ประจำสาขาวิชา ภาษาตะวันตก คณะศิลปศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2528 รวมอายุราชการ 35 ปี 1 เดือน 25 วัน อาจารย์กัลยาเพชรเพริศ อาจารย์ประจำสาขาวิชา ภาษาตะวันตก คณะศิลปศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2526 รวมอายุราชการ 37 ปี 3 เดือน 24 วัน อาจารย์เบญจาจันทร อาจารย์ประจำสาขาวิชาการท่องเที่ยว คณะศิลปศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2536 รวมอายุราชการ 27 ปี 3 เดือน 9 วัน อาจารย์ธีรพจน์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ดำรงตำแหน่ง รองคณบดีฝ่ายกิจการทั่วไป คณะวิศวกรรมศาสตร์ ตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2561 และอาจารย์ประจำสาขาวิชา วิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2528 รวมอายุราชการ 35 ปี 3 เดือน 12 วัน อาจารย์สุรัตน์ บุญพึ่ง ดำรงตำแหน่ง หัวหน้าภาควิชา วิศวกรรมเครื่องกลและอุตสาหการ ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2560 และอาจารย์ประจำสาขาวิชา วิศวกรรมเคมี คณะวิศวกรรมศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2529 รวมอายุราชการ 34 ปี 4 เดือน 4 วัน อาจารย์พัชราวลัย เซนเสถียร อาจารย์ประจำสาขาวิชา เทคโนโลยีเสื้อผ้าและแพทเทิร์น คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2526 รวมอายุราชการ 37 ปี 3 เดือน 24 วัน นางมาริสาการีโรจน์ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ชำนาญการ สังกัดคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2536 รวมอายุราชการ 27 ปี 2 เดือน 2 วัน นางธัญลักษณ์ ทวีธนสมบัติ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ตั้งแต่วันที่ 3 เมษายน 2562 และนักวิชาการศึกษา ชำนาญการสังกัดสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2525 รวมอายุราชการ 38 ปี 4 เดือน นางสาวสุวรรณาลอตระกูล ดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2562 และบรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2540 รวมอายุราชการ 22 ปี 9 เดือน 13 วัน นายสมชาติหอมหง พนักงานห้องปฏิบัติการส2 สังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2527 รวมอายุราชการ 36 ปี 6 เดือน 29 วัน นางเยาวลักษณ์ชัยปัญหา พนักงานห้องปฏิบัติการส2 สังกัดคณะศิลปศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2537 รวมอายุราชการ 26 ปี 5 เดือน 29 วัน นายจำนงบินรำ ช่างเชื่อมช3 สังกัดกองกลาง เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2529 รวมอายุราชการ 34 ปี 1 เดือน 29 วัน นายละไมสังคมานนท์ พนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลางช2 สังกัดกองกลาง เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2529 รวมอายุราชการ 34 ปี 1 เดือน 29 วัน นายสมจิตเนียมสุข พนักงานขับรถยนต์ส2 สังกัดกองกลาง เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2524 รวมอายุราชการ 39 ปี 5 เดือน 29 วัน นายศาสตร์จันศรี พนักงานขับรถยนต์ส2 สังกัดกองกลาง เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2533 รวมอายุราชการ 30 ปี 27 วัน นางสาวรสสุคนพัดชื่น เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ปฏิบัติการสังกัดสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2552 รวมระยะเวลา 11 ปี 8 เดือน 25 วัน นางสาวฤชุวี เอกภาพวาสนา บรรณรักษ์ สังกัดคณะบริหารธุรกิจ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2548 รวมระยะเวลา 15 ปี 8 เดือน 26 วัน นางสุขทองแย้ม พนักงานสถานที่ สังกัดคณะศิลปศาสตร์ เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2526 รวมระยะเวลา 36 ปี 10 เดือน 29 วัน นางนฤมลสุขแสง พนักงานสถานที่ สังกัดกองคลัง เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2531 รวมระยะเวลา 31 ปี 10 เดือน 19 วัน นายสนิทรามัน พนักงานสถานที่ สังกัดกองพัฒนานักศึกษา เริ่มปฏิบัติราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2541 รวมระยะเวลา 21 ปี 10 เดือน 17 วัน